สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพิ่งมีเจ้า Harajuku Rabbit นะคะของ iBloom มารีวิวให้ดูนะคะ แกะก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เพิ่งเห็นแล้วมีความเสียใจมากคือ iBloom ทำผิดมาหรือเปล่านี่คือมันไม่ค่อยน่ารักเลยเนื้อมันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เริ่มจากตัวแรกเลย ก็หน้าตาเป็นแบบนี้มันเหมือนปูนปั้นเลยอะที่แบบสีขาวๆแล้วลงสีให้เราระบายสีอะค่ะ ลองบีบเลยแล้วกันความ slow ก็ถือว่าโอเคนะคะ แบบ slow ได้อยู่นะ แต่หน้าตาแบบว่า เกินคาดค่ะ ผิดหวังกับคอลเลกชันนี้มากๆเลยนะคะ Harajuku Rabbit ของ iBloom ตัวนี้อยู่ที่ราคา สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีต่อไปกันดีกว่าค่ะ สีต่อไปนะคะ ก็อาจจะคล้ายกับสีเมื่อกี้นะคะ คือสีมันดูยากมากๆเลย มันไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะคะ แกะกล่องแกะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้านะ เพราะว่าถ่ายที่เซ็นทรัล แล้วก็เขาเปิดเพลงดังมีลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ ก็เลยมาอัดเสียงแยกต่างหาก บีบตรงหางเขานะคะ ก็ slow นะ บีบตรงตา คือสีมันซีดมากเลยเนาะทุกคน คิดเหมือนผึ้งไหมอะ ตัวไอศครีมช็อกโกแลต หรือว่าไอศครีมแพนกวินยังน่ารักกว่าอีกอะ บีบตรงหูก็ slow นะ บีบตรงตา ก็ถือว่าโอเค ทุกคนดูสิ ไม่น่ารักจริงๆเลย ตามด้วยตัวต่อไปดีกว่านะคะ เป็นสีเหลืองออกจากครีมครีมนะคะ หรือว่าสีชมพูนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แกะเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นการรีวิวที่แบบผิดหวังมากที่สุด คือได้ของมาส่วนมากจะตื่นเต้นนะคะ แต่ได้ของมาในคลิปนี้คือแบบไม่ตื่นเต้นเลย แล้วก็คิดว่าไอบูมไม่น่าทำแบบนี้มาเลย เพราะเพิ่งคิดว่ามันไม่น่ารักเลยอ่ะ อันนี้พูดจากใจจริงๆนะคะ ถึงเพิ่งจะขายเองก็เหอะนะคะ อันนี้ก็จะออกสีครีมๆเหลืองๆ ความสโลว์ก็ถือว่าโอเคตามแบบฉบับไอบูม กลิ่นก็ไม่ได้หอมมากนะคะทุกคน ปิดตรงตาหน่อย คือเพิ่งอยากให้ทุกคนเห็นเนื้อมันชัดๆเนาะ พยายามเปิดแสงไฟให้เห็นชัดมากที่สุดก็เห็นได้เท่านี้ค่ะ ทุกคนใครคิดว่าน่ารักก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ แชร์ความคิดเห็นกันนะคะ ลองบีบข้างหลัง สโลใช้ได้อยู่นะ ถ้าเรื่องสโลถือว่าโอเคนะ ตัวสุดท้ายนะคะ สีอะไร คือมันแตกต่างจากสีเมื่อกี้ป่ะ ไม่ได้หยิบผิดมานะคะ สีมันแตกต่างกันแบบ แตกต่างกันนิดเดียวมากเลยอะทุกคนค่ะ แกะก่อนออกมา หรือว่าเราหยิบตัวซ้ำกันมารีวิว <laughs> น่าจะไม่ใช่นะ ดูได้จากตา ตาเมื่อกี้เป็นสีชมพู อันนี้เป็นตาสีฟ้านะคะ หยิบแล้วก็โอเคนะคะ กลิ่นก็ไม่ได้พิศวงเลยอะ อันนี้ก็คิดว่าเราจะตั้งชื่อคลิปเป็นสกุชชี่ที่แบบมีความทุเรศ อัฟเรศ อักลีได้ไหมคะทุกคน คือผิดหวังกับไอบูมคอลเลกชันนี้มากๆเลยอะ ใครคิดว่าน่ารักคุณก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่สำหรับพึ่งคิดว่าตัวนี้ไม่ค่อยน่ารักเลย ลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ